สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน อ่ามา ก็มาทานเอ่อ แฮมเบอร์เกอร์กับป้านุชนะคะ เพื่อนๆจ๋า เราก็จะทานแฮมเบอร์เกอร์ก่อนจะทานอาหารทานข้าวเนาะทุกคนเอ่อ อันนี้ก็จะเฟอร์เรตก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวก็จะมีต่อ <laughs> ก็จะทานข้าวอีกนะทุกคนเอออันนี้ จะทานนิดนิดหน่อยเนาะทุกคนจ๋า นิดหน่อยก่อนเนาะยังไม่ได้ทำอาหาร เดี๋ยวก็จะพาไปชมทำอาหารทำอาหารต่อนะทุกคนเออวันนี้ก็จะทานเบาๆนะคะ ทุกคนจ๋าไม่ทานเยอะเนาะ ตามมาจ้าตามมาจ้ามาทาน แฮมเบอร์เกอร์กับป้านุชก่อนนะคะ ป้านุชก็จะทอดไข่นะคะทุกคน เมื่อกี้ก็ทานแฮมเบอร์เกอร์ไปแล้วนะ วันนี้ก็จะทานแบบอาหารเบาๆนะคะทุกคนเออไม่อะไรมากเนาะ กินอยู่แบบพอเพียงนะคะ นี่ก็จะทอดไข่สามใบนะคะทุกคนจ๋าสามฟองเนาะป้านุชจะทานเองนะคะ แฟนเขาก็จะมีอย่างอื่นของเขานะทุกคนป้านุชก็จะทานไข่ด้วยก็เหมือนเหมือนกันแหละทุกคนแต่ แต่แฟนก็ทานไข่ไม่ได้นะคะทุกคนจ๋าเขาคันเนาะ ป้านุชชอบไข่ไง ไม่ได้เลยขาดไม่ได้ไข่เนาะชอบมาก ตอนเช้าต้องอย่างน้อยเลยทานกับกาแฟก็จะดื่มดื่มกาแฟและไข่สองฟองเนาะลวกไข่สองฟอง ทุกเช้านะคะ อันนี้ก็จะต่อด้วยอีกสามฟองนะคะเป็นห้าฟองเนาะวันนี้ <laughs> ตามมาชมต่อนะคะวันนี้ก็จะมาเจียวไข่จ้าวันนี้ป้านุชก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะทุกคนจ๋าก็จะใส่น้ำมันลงไปหน่อยนะคะทุกคน ก็ตามด้วยป้านุชตีไข่สามฟองนะคะทุกคนจ๋า ตีไข่แล้วเนาะสามฟอง เข้ากันแล้วเดี๋ยว รอให้กระทะร้อนก่อนนะคะทุกคนจ๋า แต่ป้านุชก็จะเจียวไข่เลยนะทุกคนอ่า จะเร่งไฟนิดหน่อยนะ เบอร์สิบ วันนี้อยากจะทานเนาะทุกคนเออแปลกนะ นานแล้วนะทุกคนขาให้ไข่เจียวไข่ทอดเนี่ย นานมากเลยเนาะ ก็ไม่ได้จะทานสักทีนะทุกคนอืม ไม่นึก วันนี้อยากยังไงก็ไม่รู้ต้องทำอ่ะ เดี๋ยวเร่งไฟนี้ก็จะทอดไข่แล้วนะคะทุกคนเออ ทอดไข่เจียวไข่เนาะ รอให้ร้อนกระทะร้อนก่อนนะคะ ร้อนหรือยังเอ่ย ก็จะเจียวไข่เลยนะถ้าร้อน ร้อนแล้วทุกคนเออร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว แต่ร้อนไม่มากเนาะไม่ฟูเลยทุกคนเออไม่ฟูเลยเนาะ นานๆนะทุกคนเออนานๆทำเนาะ ก็จะลืมสูตร <laughs> ลืมสูตรเจียวไข่ ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะใกล้จะสุกแล้วนะ เออ <laughs> นานนั้นทุกคนไม่ได้เจียวไข่สักทีเนาะ จะไหม้ไหมเนี่ย เออเจียวไข่ไม่เป็นนี่ก็แย่นะทุกคนจ๋า <laughs> ขำตัวเอง ใครดูแฟนเขาจะขำนะคะทุกคนจ๋า อ่าป้านุชอยากจะทานข้าวกับเจียวไข่เนาะเออก็จะประมาณนี้ เพราะว่าฝรั่งเขาจะทานแบบเขาจะบอกว่าออมเล็ตคืออาหารเช้านะทุกคนเออ ป้านุชไม่ได้สนใจตรงนั้นเนาะ เพราะบ้านเราคนไทยอ่ะจะต้องเจียวไข่ อ่า ทานกับข้าวหรือว่าน้ำพริก ตาแดงน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกอะไรก็ได้เนาะที่เราชอบนะคะทุกคนเออ เบาไฟก่อนจะไหม้ นี่นะคะทุกคนหน้าตา เกือบไหม้ไหมคะทุกคนขาเกือบไหม้เนาะเกือบไหม้ <laughs> เหลืองมากเลยไหมทุกคน <laughs> นานมากป้านุชลืมเลยนะคะทุกคนค่ะลืมเจียวไข่ก็เป็นยังไงเนาะ เออเออ เอามาเร็ดเอามาเร็ด <laughs> นี่เลยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชก็จะจัดใส่จานเลยนะคะทุกคนจัดใส่จานเลยนะคะเสิร์ฟได้เนาะ นี่นะคะทุกคน เจียวไข่ของป้านุชเสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ มีปลาร้าเห็ดเออนะนี่น้ำพริกปลาร้ากับน้ำพริกเห็ดนะคะทุกคนนี่เมนูของป้านุชนะ เออ แล้วอันนี้ก็เป็นข้าวนะคะทุกคนค่ะทานข้าวด้วยเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นของแฟนทุกคนเออประมาณนี้เนาะ ทานกันเบาๆนะคะทุกคนค่ะวันนี้ทานเบาๆมากเนาะไม่ทานกันเยอะนะ เดี๋ยวป้านุชก็จะเอาข้าวเนี่ยสารพีหนึ่งขยักไว้พรุ่งนี้ด้วยนะเนี่ยอืมไม่ทานหมดเนาะทุกคน นิดๆหน่อยๆก็อิ่มเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆนะคะทุกคนค่ะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าบ๊ายบาย
I dare you to fix me.